ตอนนี้ฝนตกนะครับ บ้านแอดมินครับผม บ้านโคกใต้ ตำบลอุ่มโลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตกได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ดูตอนนี้มีน้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับ น้ำขังแล้วครับ โอ้ นี่ครับ ก็ร้อนมานานหลายวันนะครับ ก็ตกมาอีกรอบนะครับ นี่ฮะ ที่ไหนตกกันบ้างเอ่ยครับผม นี่ฮะ ฝนโปรยปรายชุ่มชื้นนะครับ เย็นนี้เตรียมจับอึ่งได้เลยครับท่านผู้ชม อึ่งอ่าง อึ่งอ่างนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศฝนตกสดๆ เลยครับท่านผู้ชม นะ ทุ่งนานะก็ตกแล้วครับเนี่ยนะครับ น้ำมีแล้วครับ มาดูตรงนี้บ้างเนี่ย น้ำเต็มเลยครับเนี่ย เต็มเลยนะครับ ก็เตรียมตัวไถนากันเลยนะครับผม ฝนตกมาชุ่มชื้นนะครับ ดินก็มีความชื้นนะครับ เหมาะกับการลงมือไถนานะครับ วันนี้ตกแบบไม่มีลม ตกแบบเงียบๆ ไม่มีลมนะครับ ตกมาแบบตกเรื่อยๆ นะครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย ตกมาเรื่อยๆ ตามภาษาเขาเลยครับ แบบนี้สิครับ หลายคนชอบนะครับ ไม่ต้องมีลมนะครับ ลมมาหลายคนก็กลัวนะครับ เนาะ ก็เนี่ยแบบนี้ครับ ฝนตกโปรยปรายนะครับ ตกมาเปราะแปรเปราะแปรนะครับ ที่ไหนตกกันบ้างทักทายกันมาได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ มะม่วงแอดมินนี่ครับ เห็นไหมครับ ผลไม้มะม่วงแอดมิน นู่นนู่นมะม่วงครับ พอมะม่วงมันเยอะเราก็ไม่หิวนะ พอมันหมดนี่แหละเราหิวนะครับ เนี่ย ตกไม่แรงเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอได้น้ำนะครับ